โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง My Perfect Show นะฮะ ก็ช่อง My Perfect Show เนี่ยมียอด Subscribe ถึง ห้าร้อยสามสิบหก Subscribe เลยนะฮะ ก็นะครับผม เราจะไปดูที่เกี่ยวกับกันเลยนะครับ เกี่ยวกับนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง My Perfect Show ด้วยนะครับ ก็ยอดวิวรวม สามพันสี่ร้อย นะครับ เพราะเขาเพิ่งกลับมาทำได้ไม่นานนะฮะ ก็นะครับ คลิปเนี่ยประมาณ เก้า คลิปนะครับผม ก็จะมีแบบ คือช่องเนี้ยเขาตัดต่อเก่งมากเลยนะ อาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำนิดนึงนะครับ อาจจะเก่งกว่าผมนิดนึง โอ้โห ทำไมต้องนิดนึง อาจจะเก่งกว่าผมมากๆก็ได้นะ เพื่อนผมเองนะครับ คนนี้เพื่อนผมเอง ก็นะครับ เขาเคยโปรโมทให้ผมด้วยนะ เออ ผมก็เคยโปรโมทให้เขาแล้ว แต่คลิปนี้จะพูดอีกก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะครับ ก็มีแบบ เขาจะทำอะไร ทำ vlog ประจำวันนะฮะ เกี่ยวกับ vlog ประจำวัน มีเต้น มีเกม มี vlog นะครับ ก็ไปติดตามมาได้นะครับผม ผมพูดยอด sub ไปหรือยัง พูดไปแล้วนะฮะ ก็ช่องดีๆแบบนี้อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ